สวัสดีนะครับผู้นำเอ็มซาและก็ ผู้นำ Victory Group ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ นะครับ เขาเรียกอะไรนะครับ พิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟตอนนี้อากาศก็หนาวมากนะครับแล้วก็มีลมด้วยแต่วันนี้นะครับในช่วง ที่มาเที่ยวนี้เองนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากการท่องเที่ยวนะครับเขาบอกว่าชีวิตคนเรานะครับ เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะครับการเรียนรู้อาจจะเรียนรู้จากการอ่านเรียนรู้จากการฟังนะครับ แต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยผมว่าการเรียนรู้จากการเดินทาง ไปสู่ประเทศต่างๆเรียนรู้จากการเดินทางไปสู่จังหวัดต่างๆเรียนรู้จากการเดินทางไปสู่ที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ เราไม่เคยรู้สิ่งต่างๆมาก่อนนะครับมันเป็นการเรียนรู้ที่เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วนั่นแหละครับเช่นเดียวกันครับกับผู้นำและก็นักธุรกิจเอ็มซาทุกท่านนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นเรียนรู้อย่างคนประสบความสำเร็จ การเริ่มต้นเรียนรู้อย่างคนประสบความสำเร็จเป็นยังไงครับ มันเหมือนเราต้องเปิดใจในการเรียนรู้ยอมรับฟังสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและก็องค์กรธุรกิจนั่นแหละครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าเรารู้แล้วทุกท่านเชื่อไหมครับว่าทุกท่านยังไม่รู้ครับ ถ้ารู้นะครับถ้าพูดกันตามจริงคือเราคงจะประสบความสำเร็จไปได้อีกไกลไกลละ อีกสูงขึ้นไปอีกได้หลายชั้นแล้วนะครับแต่วันนี้คือเราอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอนะครับแต่อย่าเพิ่งท้อนะครับความสำเร็จที่เราทำมาได้นะครับอดีตที่ผ่านมามันก็คือบทเรียนที่ทำให้เราก้าวต่อในความสำเร็จในขั้นถัดไปนั่นแหละ ครับหลายๆคนครับ เข้ามาในธุรกิจนี้นะครับตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถก้าวไปถึงความสำเร็จชั้นถัดไปได้รู้สึกท้อรู้สึกว่าตัวเองคงทำไม่ได้ดอกได้มากกว่านั้น แล้วยิ่งสำคัญกว่านั้นคือเห็นคนอื่นก็ทำประสบความสำเร็จได้มากกว่า กลับรู้สึกว่าเราทำไม่ได้ ทุกท่านเชื่อไหมครับความคิดแบบนี้จะทำให้เราไม่มีพลังจะทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะก้าวต่อได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วมันทำให้เราประสบความสำเร็จเราเรียนรู้เพิ่มขึ้นเราทำเพิ่มขึ้นลงมือทำเยอะขึ้นนะครับโอกาสความสำเร็จของเราก็จะสูงเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับถ้าเราไม่หยุดยังไงก็ประสบความสำเร็จได้อยู่แล้ว แต่วันนี้นะครับเราโชคดีที่เรามีแบบอย่างของความสำเร็จทุกๆอาชีพ แบบอย่างของความสำเร็จ ทุกๆผู้นำแบบอย่างของความสำเร็จทุกๆอายุนะครับมันบ่งบอกว่าวันนี้เราสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับผู้นำของเรานั่นแหละครับ ประโยคสุดท้ายที่ผมจะบอกกับทุกๆคนนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมซา อย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดเชื่อ ว่าตัวเองทำได้ อย่าหยุดนะครับที่จะก้าวต่อเพื่ออนาคตและความฝันของเราครับแล้วพบกันนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน